สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาพูด วงในเขา มีการเสนอข่าวออกมา ว่า ตอนที่ แมนยูเจอกับอตาลันต้า ครึ่งแรกนั้น ที่เสียไปสองประตูเพราะว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่า เกิดจากผู้เล่นเนี่ยเอ่ยเฉยเล่นไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างประมาณนี้ครับ ทีนี้คริสเตียโนโรนัลโด ครึ่งหลังเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดเข้าไปห้องแต่งตัว แล้วไปปลุกเล้าโลมให้นักเตะของแมนยูเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมา โดยที่บ่นว่า ถ้าพวกมึงเล่นกันแบบเนี้ย มึงน่าอับอายน่าอับอายชิบหายอะไรพวกเนี้ยนะตามภาษาบ้านเรา เล่นอย่างเงี้ย มึงไม่สมควรที่จะมาเล่น ยู ซี แอล ด้วยซ้ำอะไรประมาณเนี้ยคือ ปลุกเร้านักเตะ แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เลยขอบอกว่าให้ตัวเองน่ะยืนต่ำลงมานิดนึงเพื่อที่จะลงไปล้วงบอล ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ ได้มารับบอล ง่ายขึ้น แล้วก็ถึงได้ จ่ายบอลให้แรชฟอร์ดน่ะได้ยิงเข้าประตูนั้นคือ ลูกที่มาเป็น สองหนึ่ง นี่แหละครับ เกิดจากการเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยก็คือพูดได้ง่าย ก็คือ บรูโน่ขอแนะนำแท็กติกให้โซชา โซชาก็เอาแล้วโอ้ เป็นโค้ชแท้ๆต้องมาให้ลูกทีมแนะนำสุดท้ายเอาไหมเอาครับเปลี่ยนบรูโน่ขยับลงมาต่ำหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะมาล้วงบอลข้างล่างแล้วก็ส่งบอลเปิด killer pass ให้กับ แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดก็ถึงได้หนึ่งประตู มันเป็นแบบนี้นี่เองครับ ครึ่งหลังถึงมีความฮึกเหิม ก็มาจากพี่โดนี่แหละครับพี่โดคือแกเนี่ย แกมีสมรรถภาพในการเป็นผู้นำอยู่แล้วคือ ด่าลูกทีมได้ด่าทีมด่าอะไรได้แบบ ไม่ใช่ว่าด่าหรอกเหมือนบ่นบ่นแบบถ้ามึงเล่นแบบเนี้ย มึงไม่สมควรที่จะมา ยู ซี แอล อะไรประมาณเนี้ยมึงเล่นแบบน่าอับอายอะไรประมาณเนี้ยพอพูดแบบนี้ปุ๊บ ก็นักเตะเอาเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาเลยวิ่งสู้ฟัดเลยทีนี้ ก็มีการเปลี่ยนเทคนิคเล็กน้อยก็คือบรูโน่ถอยต่ำลงมาเพื่อล้วงบอลส่งบอลขึ้นไปแบบเนี้ย มันก็เลย ครึ่งหลังมันก็เลยเปลี่ยนไปเลย จากที่จะแพ้ก็กลับมาชนะได้เพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดโหม่งทำประตูสุดท้าย อย่างสุดสวยครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับผมสวัสดีครับ